สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกๆท่านนะครับ เอาแล้วนะครับ FC ทุกๆท่าน ดราม่าจนได้นะครับ นางเอกหมอลำกับพระเอกลิเกนะครับซันพงศธร กับแพรวพราวแสงทองเนาะนะครับ นางเอกพระเอกกำลังไลฟ์สดขายของอยู่ดีๆนะครับ FC ทุกๆท่านก็ดันมาเจอคอมเมนต์ป่วนเนาะ คอมเมนต์ป่วนของ FC สายแซะนะครับเข้ามาแซะเข้ามาป่วนเนาะไม่รู้ว่า FC ท่านนี้เม้นอะไรเข้ามานะครับ ก็คงจะเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยน่าปรารถนาสักเท่าไหร่เนาะ นะครับแต่ว่าพระเอกซันก็ควบคุมสติอารมณ์ของตนเองได้ดีนะครับ โดยการไม่ใส่ใจเนาะเพราะรู้ว่าตนเองเป็นศิลปินเนาะเป็นบุคคลสาธารณะนะครับมันก็เป็นธรรมดาแหละครับ ที่มีคนทั้งคนรักและคนเกลียดเราเนาะมันเป็นธรรมดานะครับของศิลปินทั่วๆไปทุกคนนะครับเจอเหมือนกันหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งผมเองนะครับยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆนะครับก็ยังโดนเคยโดน FC เข้ามาแซะเข้ามาด่าก็มีนะครับ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนับประสาอะไรกับศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับศิลปินอยู่ในที่แจ้งเนาะ มันก็ต้องเจอนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ ที่การควบคุมสติอารมณ์ของตนเองเนาะ พระเอกซันควบคุมสติอารมณ์ได้ดีนะครับ แต่ว่านางเอกหมอลำนี่ค่อนข้างหัวจะร้อนนิดนึงนะครับควบคุมสติอารมณ์ของตนเองไม่ได้นะครับก็เลยเข้าไปหาคอมเมนต์ที่ FC เมนเข้ามาป่วนเนาะ เข้าหาจนเจอนะครับ โดยงานนี้เนาะพระเอกซันนะครับก็แก้สถานการณ์ได้ดีเนาะ โดยการควบคุมไม่ให้สถานการณ์ร้อนแรงขึ้นมานะครับโดยมีการแลกเปลี่ยนกับ FC เนาะ FC ที่เขาเม้นนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาไม่ดีเนาะโดยการแลกเปลี่ยนบอกว่าคุณเม้นเข้ามาไม่ดีนะครับก็ไม่เป็นไร อย่างนั้นคุณก็ช่วยซื้อปลาร้าของผมเป็นการแลกเปลี่ยนก็แล้วกันเนาะนะครับอันนี้มันเป็นพื้นที่ของผมนะครับคุณเข้ามาเม้นไม่ดีก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะ นะครับเป็นการต่อรองเนาะเพื่อแก้สถานการณ์ที่ร้อนแรงนะครับกำลังต่อรองกับ FC สายแซะอยู่ดีๆนะครับ ก็ดันบังเอิญเนาะมีเสียงผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆนะครับ ก็ดันมาสุมไฟเขาอีก <laughs> โดยการพูดว่าหากกินปลาร้าไม่ได้จะให้กินอะไรนะครับ ก็ทำให้นางเอกหมอลำเนาะซึ่งอยู่ในอาการหัวร้อนอยู่นะครับบังเอิญได้ยินเข้าก็เลยยกตีนไก่ให้ดูซะเลย <laughs> นะครับ บอกว่าให้กินอันนี้แทนนะครับ โอ้โห พอดีพระเอกซันเนาะเขาเห็นเข้านะครับ ก็เลย เข้ามาแก้สถานการณ์นะ โดยที่สถานการณ์ทำท่าจะร้อนแรงเนาะพระเอกซันก็เลย พูดว่านะครับ โอ้ตีนไก่นี่สามารถหาซื้อกินได้ทุกทั่วไปนะครับ เป็นการแก้สถานการณ์ไม่ให้มันร้อนแรงขึ้นไปเนาะเรียกได้ว่าควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าสำหรับแอดมินนะครับ อันนี้เนาะคือความคิดของ แอดมินนะความคิดเห็นของแอดมินนะครับ การที่นางเอกหมอลำยกตีนไก่ให้ดูนะครับสำหรับแอดแล้วไม่มีอะไร ไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าตีนไก่เนาะสามารถหาซื้อกินได้เอง นะครับ ตามตลาดทั่วไปมีขายเนาะหากเราไม่คิดมากไม่คิดอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะแต่ว่านะครับมันมีแต่ว่าสำหรับคนที่เขาคิดมากไม่เหมือนกัน <laughs> นะครับ คนเรามันคิดไม่เหมือนกันไง นะครับ เขาอาจจะคิดว่า นางเอกหมอลำนี่ไม่ให้เกียรติ FC นะครับ นะคนที่คิดมากอาจจะคิดแบบนี้เนาะคนเราไม่คิดไม่เหมือนกันนะครับ มันก็มี FC บางส่วนนะที่คิดและว่ามีมุมมองในทางนี้นะครับบอกว่านางเอกหมอลำนี่ไม่ให้เกียรติ FC เลยโดยการยกตีนไก่ให้นี่นะครับบางคนคิดว่าเหมือนกับนางเอกหมอลำนี่อยากให้กินตีนหรือว่ากินตีนคนนั่นแหละ <laughs> นะครับสำหรับผู้ที่คิดน้อยไม่มีปัญหา แต่ว่าสำหรับคนที่คิดมากนะครับ ปัญหามันจะเกิดขึ้นเนาะ นะครับ แต่ว่าสำหรับแอดมินนี่ ไม่มีปัญหาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่นางเอกหมอลำนี่นะครับนางอาจจะลืมตัวไปเนาะ ว่านางนี่เป็นศิลปินนะครับ นางเป็นนางเอกหมอลำ นางเป็นนางเอกหมอลำเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ อยู่ในที่แจ้งเนาะจะทำอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันละเอียดอ่อนไงสำหรับ FC หรือว่าประชาชนทั่วไปที่เขาเห็นการกระทำนะครับ ในทางที่ไม่ดีเนาะมันจะไม่เป็นผลดีกับตนเองนะครับ ในการควบคุมสติอารมณ์ของตนเองเนาะ นี่แหละครับ มันเป็นความทุกข์ของคนดังนะครับ จะทำอะไรก็ตามมันเป็นที่ จับจ้องมอง จาก FC จากประชาชนทั่วไปนะครับ มันต้องระวังเนาะหากว่าศิลปินท่านนี้ไม่แคร์สายตา FC หรือว่าประชาชนอันนี้ก็แล้วแต่เธอเนาะเราก็ไม่ว่ากันนะครับ ตัวใครตัวมันเนาะเพราะว่าเราเป็นแค่ FC ไงจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวนางก็สุดแท้แต่นางแหละครับเนาะ เราเป็นแค่ FC บางคนคิดน้อย ก็ไม่มีปัญหาแต่คนคิดมากนะครับ การยกตีนไก่ให้แบบนั้นนะครับ บางคนคิดมากคิดว่านางเอกหมอลำนี่ไม่ให้เกียรติเขา โดยการไล่ให้ไปกินตีน <laughs> นะครับ อันนี้สุดแท้แต่ความคิดของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าสำหรับแอดมินแล้ว แอดมินเฉยๆครับ ไม่เป็นไรที่ตีนไก่ก็คือตีนไก่เนาะ มันอยู่ที่คนคิดนะครับ เราไปฟังคลิปเสียงกันเนาะ นางเอกหมอลำและพระเอกซันพูดกันนะครับ ในคลิปนี้เนาะ ไปฟังพร้อมกันครับ
ถ้าเราไปอ่านแล้วเหมือนว่าเราใส่ใจ
ไม่ ไอ้นี่
ผมไม่อ่าน
จะอ่านในนี่จะอ่านใน
แต่เห็นบ้างมีอยู่พิมพ์แรงอยู่สมควรไม่เป็นไรครับ มันเป็น
จะอ่านคน F ค่ะ จะอ่านชื่อคน F
ใช่อ่านแค่เห็นอยู่ครับ แต่ไม่อ่าน แล้วก็รู้สึกว่าเขาน่าจะอาฆาตแค้นในใจเขาอยู่ แต่มันจะทำให้เป็นทุกข์นะครับผม
ไม่เป็นไรเราขายของเราดีกว่า
เรา ใช่
ครับ
มันเป็นทุกข์แต่ขอนิดเดียวครับ พิมพ์ได้ขนาดเนี้ยถ้าจะไม่ให้กดเลยนะครับ F ปลาร้าผมสักปอนด์หนึ่งอะกล่องหนึ่งถือว่าแลกกัน
อืม รายการ
เม้นไม่ดีปุ๊บอะเอาไปเลยหนึ่งกล่องแต่ต้อง
เออฮะ
F ผมหนึ่งกล่องเอาแล้วถือว่าให้คุณมาเป็นพื้นที่ผม
ใช่ อือฮึ
ช่องกลุ่มผมแล้วผมก็ทำในสิ่งที่มันดีๆด้วยไม่ได้ไปเดือดร้อนใครแล้วก็ ผมบอกว่าเลยว่าเนี่ยตรงเนี้ยจะทำให้มีปัญหากันเองแต่เราไม่สามารถไป control เลยได้เพราะเราก็เป็นคนของ
ใช่
ทำงานในที่แจ้ง
โซเชียลอยู่
ที่แจ้งเขาเป็นคนแบบเป็นนักแสดงด้วย
แล้วก็โซเชียลทั้งลบและบวกนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็ชื่นชอบคนนี้ไม่ชื่นชอบคนนี้ก็แล้วแต่กันแต่บางทีมาคอมเมนต์แบบนี้เราห้ามไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ว่าเลยครับลองไปทานปลาร้าผมครับผม
ฮะ อ่าฮะ ใช่
ถ้าทานปลาร้าไม่ได้ทานอะไรดีครับ
โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยครับ
<laughs> ครับผมแต่ถ้า
นี่ค่ะ ทานนี้ค่ะทานไม่ได้
นี่ครับอ๋อ
หากินได้ทั่วไปครับตีนไก่อร่อยหรือว่าจะไปให้เปื่อยๆก็ได้ อร่อยครับผม